สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านค่ะ มื้อนี้มีกินมีใส่ แชนแนล นะคะ เอาอันต้นยางที่เฮาจะหดน้ำนะคะ มันจะตายแล้วค่ะยางปลูกซ่อมตายมาแล้วนะคะ ปีที่แล้วปลูก ปีหนึ่งก็ตาย ปีสองก็ตายนะคะ รอบที่สามนะคะ อันนี้คือรอบที่สามที่เฮาเอามาปลูกซ่อมนะคะ แต่บัดที่นี่มีแววว่าจะตายนะคะเฮาก็เลยจะมาอันหดน้ำเขานะคะหดน้ำให้เขาอยู่รอดนะคะ เพราะว่าถ้าตายอีกก็ก็จะปลูกซ่อมอีกคือเก่าล่ะค่ะ นี่เห็นบ่คะต้นใดต้นอันจะตายนี่ต้นนี้เห็นบ่คะเนี่ยมื้อนี้เฮาก็เลยเอามาหดหดประมาณนั้นสองลิตรอ่ะสองลิตรนี่ค่ะนี่เป็นนี่หากของเขาจะฟูขึ้นมากินค่ะนี่หากของยางหน่อยๆนี่ถ้าจะให้ดีคือเฮาหาแนวมาคุ้มโค่นไว้นะคะ แต่ต้นพวกนี้อยู่ใน <laughs> อยู่ไกลมีกินมีใส่เลยบ่มีแนวมาคุ้มนะคะ นี่ต้นเก่าของเขานะคะต้นเก่านี่เห็นบ่นะคะ ตายแล้วนี่นี่นะคะตายเลยนะคะ ยืนตายปลูกได้เป็นเกือบปีอะค่ะมายืนตายของปีที่แล้วที่แรงจัดผลสูงนะคะ สูงอันประมาณสองเมตรครึ่งแล้วเด้ค่ะ ยืนตายนะคะเฮาก็เลยมาปลูกซ่อมนะคะ นี่ค่ะ จากที่เฮาหดไปได้สองสองอาทิตย์แล้วสองครั้งนะคะ แตกยอดขึ้นมาแล้วค่ะ มีกินมีใส่จะเอาเป็นเป็นต้นอัน เขาเอิ่นว่า ต้นศึกษานะคะ ต้นศึกษาว่าการที่เฮามารดน้ำอยู่ตลอดนี่มันมันดีบ่นะคะ มันมีผลนะอันให้ต้นยางของเฮารอดบ่นะคะต้นนั้นก็ตายปีที่แล้วปีนี้เฮามาปลูกอีกนะคะเพิ่งถอดยอดหกเดือนเจ็ดเดือนเดี๋ยวนี้เจ็ดเดือนนะคะหกเดือนได้ยอดเดียวค่ะ อันนี้ก็ได้ยอดเดียวคือกันนะคะ เนี่ยเขาเดือนที่เจ็ดนี้เริ่มจะนะคะขันแม่นบ่มาหดไว้ก็จะตายเนี่ยนี่ต้นนี้จะตายเลยล่ะค่ะ ยืนแหงตายเลยต้นนั่นก็คือกันนะคะ ก็เลยต้องมามาหดนะคะ มาหดเอาน้ำมาหดนะคะ อันอย่าอย่าเกินสิบมือนะคะสักสิบมือเขาก็มาหดสักสองลิตรนะคะยิ่งถ้าได้แนวมาคุ้มโค่นไว้ยิ่งดีนะคะ เอาปุ๋ยเอาหยังใส่เขานำนะคะ เขาจะได้กินนี่เริ่มป้งยอดแล้วได้ค่ะนี่ นี่เห็นยอดแล้ว นี่เห็นปะคะเห็นยอดขึ้นมานะคะ มียอดเดียวต้นนี้นะคะ มีใบมีหยังไห้หดน้ำสองลิตรนะคะเนี่ยต้นนั่นก็เริ่มแตกยอดให้เห็นนะคะ เริ่มแตกยอดว่าเขาจะรอดนะคะ นี่ค่ะ จากใบจะร่วงเมดเลยกันปล่อยให้ร่วง อันว่าปล่อยให้ร่วงแล้วให้เขาอดทนนี่โอ้ยบ่ได้ละค่ะนะคะ อันนี้มีกินมีใส่จะลีออกเด้อ ใจเขามา มา มาหลอดอยู่สูงๆพี่นะคะ เพราะว่าต้องการให้เขายอดสูงเนาะ เป้าหมายมีกินมีใส่จะเอายอดนี้ไว้เด้อค่ะนี่ ยอดนี้ แต่ก็ยังบ่ทันได้ทิ้งยอดอื่นนะคะ ยอดต่ำๆเนี่ยเอาออกนะคะ เด็ดออกนะคะ เพื่อให้เขาตรงมา เนี่ย เพื่อตรงนี้คือให้เลือกไว้ เลือก เลือกนะคะ จงไว้เลือกนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่กับยอดหลักยอดประธานเขานะคะ เอามาให้ทุกท่านได้เบิ่งได้ชมนะคะ เพื่อว่าเป็นแนวทางเนาะ ถ้าเฮาเฮ็ดแล้วมันรอดมันก็เป็นอันกรณีศึกษาให้ชาวสวนยางของเฮานะคะ มีกินมีใส่จะปลูกซ่อมมานี่ นี่ครั้งที่สามแล้วนะคะ ที่ ที่มาปลูกซ่อมนะคะ ว่าปีนี้นี่คือทุกปีบ่ได้หดน้ำค่ะ ทุกท่าน บ่ได้หดน้ำเลย ปีนี้เลยหดน้ำมึงดูย่าน ย่านเขาใหญ่ซ่านะคะ ซ่าปานใดมัน ย่านปานใดก็ต้องซ่าอยู่แล้วล่ะ เพราะว่ามันโดนแล้วเนาะ ซุ่มอื่นเขาจะเข้าปีที่สาม สองปี สองปี เจ็ด เจ็ดเดือน แปดเดือนละค่ะ เข้าเดือนกุมภาแล้วเดี๋ยวนี้ ต้นอื่นของเขานะคะ ยางที่เฮาปลูกนี่ ปลูกซ่อมอยู่นี่คือเป็นพันธุ์สองห้าหนึ่งเด้อค่ะ ที่เฮาให้เบิ่งอยู่เนี่ยนะคะ แต่ที่เห็นอันไกลๆพุ่นน่ะ ต้นใหญ่ๆซุมนั้นเป็นพันหกร้อยนะคะ แต่ว่า กะ มักสองห้าหนึ่งนะคะ ก็เลยลองเอามาปลูกเบิ่งเทื่อเขาใหญ่ ใหญ่เร็วใหญ่ทันเขานะคะ เอามาให้ทุกท่านเป็น อันเป็น มาให้ทุกท่านได้ชมนะคะ เพื่อว่าได้เป็นแนวทางนะคะ ว่าการที่เฮาเฮ็ดแล้ว เทื่อผู้อื่นเพิ่นเข้ามาเบิ่งชาวสวนยางนำกันเนาะ มาเป็นกำลังแรงใจกันนะคะ ว่าเอาเฮ็ดแล้วเป็นแบบใดนะคะ ทุกคนก็อยากให้สวนยางของตัวเองงามนะคะ อันทุกสวนก็มีอยู่แล้วล่ะที่ปลูกแล้วมันตายนะคะ เฮาก็เอาไปเป็นแนวทางได้นะคะ ตายมากตายหน่อยเป็นกรณีศึกษานะคะ พุ่น ไกลๆพุ่นก็เกิดจากการที่เฮาหดน้ำนะคะ หดน้ำที่เฮ็ดให้ ต้นยางของเฮารอด แล้วก็เขียวแตกยอดแตกไอ้ต่อยอดขึ้นนะคะ เขาจะได้สูงถึงจะว่าทัน อันต้นแรกของเขาก็ยังดีกว่าปล่อยว่างนะคะ ขอให้ทุกท่านมีกินมีใช้ตลอดปีตลอดไปนะคะ ให้ยางก็งามๆเด้อนะคะ อนาคตผลผลิตของเฮานะคะ จะได้ มีกินมีใช้ตลอดปีตลอดไปนะคะ ขอให้มีความสุขกันทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ